กระท่อมไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างกลมกลืน ภายในมีเรื่องราวการแพทย์พื้นบ้านมากมายให้ศึกษา ที่นี่คือศูนย์การแพทย์พื้นบ้านและแพทย์ทางเลือก หรือคลินิกอาข่า ที่ก่อตั้งโดยธนพลเฌอเมือ หนึ่งในแพทย์พื้นบ้านผู้ริเริ่มโครงการคลินิกเคลื่อนที่เพื่อสุขภาพสู่ชาวเขา ซึ่งสมาคมเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรมชาวอาข่า ร่วมกับเครือข่ายหมอพื้นบ้านอาข่าและอนามัยจัดตั้งขึ้น ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากสสส เพื่อช่วยเหลือชาวเขาให้ได้รับบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง โดยการใช้แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ร่วมกับภูมิปัญญาพื้นบ้านของชนเผ่ามาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพ
ซึ่งในคลินิกเคลื่อนที่นี้เราจะมีแผนงานต่างๆ ซึ่งแผนงานหนึ่งก็คือแผนงานเรื่องการพัฒนาศูนย์แหล่งเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านของอาข่า ก็เลยมาเกิดศูนย์แห่งนี้ ก็คือต่อยอดมาจากโครงการคลินิกเคลื่อนที่นะครับ ศูนย์แห่งนี้คือหน้าที่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพทางด้านจิตใจ นะครับ ทางด้านจิตวิญญาณ นะครับ แล้วก็ทางด้านโครงสร้างกล้ามเนื้อ
การไม่รู้ภาษาไทยของชนเผ่าบนที่สูง นับเป็นปัญหาหลักที่ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารและสิทธิต่างๆได้ คลินิกแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนหน่วยงานคัดกรองผู้ป่วย หากคนไหนที่ไม่จำเป็นต้องไปอนามัยหรือโรงพยาบาล ก็มารักษาที่ศูนย์แห่งนี้ เป็นการลดภาระให้แก่ทั้งภาครัฐ และตัวผู้มารับบริการ
ในระบบการแพทย์แผนใดแผนหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถดูแลได้ทั้งหมด ฉะนั้นก็จะต้องมีแพทย์ที่มีความ ก็คือมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่ระบบที่ทางแผนปัจจุบันไม่สามารถดูแลได้ แผนพื้นบ้านก็มาดูแล นะครับ แผนพื้นบ้านที่ดูแลไม่ได้ก็แผนปัจจุบันก็มาดูแล ก็คือเป็นเรื่องของการแพทย์ผสมผสาน เราทำโดยการเอาหมอพื้นบ้านที่มีความรู้เนี่ย หมอพื้นบ้านอาข่าก็แบ่งได้อยู่ประมาณ 3-4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีหมอที่มีความชำนาญเรื่องของสมุนไพรบำบัด หมอที่ชำนาญในเรื่องของกายบำบัด หมอที่ชำนาญในเรื่องของพิธีกรรมบำบัด และก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ เราเรียกว่าผดุงครรภ์
Heugar laf-iq gur nyaef-awq siq-aer mae, maqngeur nar ghawq maqnyaef-aer lawr-eq. Nargawr heu nar lawr-eq, ngar jav ghaq janrnya lar nawr-a lawr, mawq-awr ghawq geuf nya ma nga. Ngar dzawjir ghaq nawr lawr sanqbof lawr-eq, sanqbof maqdzawjir ghaq maeqhu mirnae, aqmyan shaqguq nyaef-aer nae muiqlar deuq nar nyaef nae, maqmuiqlar deuq nar-aer, khof ya ya-ir lawr. Pirma jawrgar ler lor, aqmyan nyir paq gar ler lor aernaeq naeq ma nga lawr. Nar jav ghaq heulof lof tsawv-aer paq nya laer lawr-eq. Jav ghaq teu shiq maqlof nar maqlof jav ghaq tsawv jeq nya lawr, nar keuv teuv jeq nya laer lawr, heulof aernaeq taef ma.
Beugar nya-anr dawqkawv mya.
Khoer paw ghawq dawqkawv paw dawqkawv mae-eu paw nar-aq, par beugar nya aqkaq mir yawf awqjaeq mir lawr. Khoer paw nar tiq ghaq maqsheuq caw nar dawq ngaeq maqngaeq nya ngar ngar haeq. Khoer paw ir nar dawq ngaeq parya ngaeq cawq nga paw. Nar khoer maqaer naeq nya ngar kawv lawr mir-aer.
หลังจากที่เราทำโครงการแล้วก็เราเกิดศูนย์เนี่ยชาวบ้านก็จะรู้สึกมีความภูมิใจมากขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยความภูมิใจก็คือว่าระบบของการแพทย์พื้นบ้านอาข่าเนี่ยได้มีบทบาทได้ยกระดับขององค์ความรู้นะครับ ซึ่งคนภายนอกก็สามารถที่จะมาศึกษาได้ด้วยในอนาคตนะครับ
การใช้ความเข้าใจในวิถีชีวิตชนเผ่าเป็นพื้นฐานในการรักษา โดยการบูรณาการระหว่างแพทย์ทางเลือกกับแพทย์แผนไทย และแพทย์พื้นบ้านชนเผ่า ไม่เพียงช่วยให้ชาวเขาเหล่านี้เข้าถึงระบบบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานได้ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการสืบสานองค์ความรู้ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านชาวอาข่าให้คงอยู่ตลอดไป อันเป็นความภูมิใจสูงสุดของคนที่ถูกเรียกว่าอาข่า
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ